แม่จะเอาเขยไทยหรือฝรั่งดีเนี่ย <laughs>
แล้วนอกนั้นหนูก็คุยทั้งคนไทยด้วยนะ คุยทั้งคนไทยแล้วก็
เออ
ต่างชาติ
เออ
มีประเทศไหนหนูคุยหมด
เออ
เพราะว่าหนูไม่รู้ว่าดวงหนูจะไปตกที่ไหนอาจจะกลับมาเป็นคนไทยเหมือนเดิมก็ได้
อื
แต่สุดท้ายมาเราก็คิดไว้ก่อนนะแม่
ม อืม
ทีนี้ คนไทยก็เข้ามาหาหนูนะ
อืม
แต่หนูจะเป็นคนที่พูดตรง ก็คือไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่หนูจะเป็นเหมือนอย่างที่แม่คุยเหมือนอย่างที่หนูคุยให้แม่ฟังหนูตอนนี้เหมือนกัน
อืม
ก็คือ คุณให้เงินฉันไหมล่ะ คุณเลี้ยงดูฉันไหมเพราะว่าในเมื่อเขาต้องการตัวหนู ใครเขาอยากจะไปเสียตัวฟรีล่ะ เข้าใจไหมจะจริงไหมคะแม่
แม่ก็ไม่รู้
ทีนี้ ทีนี้มาน่ะหนูก็เลยบอกว่า
<laughs> ทัศนคติ
เพราะว่าในเมื่อเขาผู้ชายไทยหลายคนต้องการตัวหนู ที่หนูรู้ก็คือเขาบอกว่า เอ๊ะ อันพาไปนั่นพาไปนี่ตอนเขานัดแต่หนูกลางคืนน่ะแม่ หนูก็เลยบอกว่าถึงฉันจะเป็นคนที่ชอบแต่งตัวโป๊แต่ฉันก็หลีข้างทางนะ
อ่า
ที่ถ้าคุณอยากได้
จิ๊ดจ๊าบดีไว้ลูกคนเนี้ย
คุณก็เอาเงินมากินเนาะ
เข้ากลุ่มอะไรล่ะหนูคุณหนูเธอไปเข้ากลุ่มอะไร
สมัครได้ 3 วัน
อืม Tinder ปัด Tinder ที่เขาว่าใช่ไหม
ใช่ที่ว่าหนูสมัคร250 250นี้น่ะ
อืม
หนูกว่าหนูจะได้เงินมาได้แม่โชคดีอยู่ว่าตอนนั้นหนูขายของได้ แล้วเงินมันเหลือจากการค้าขาย
อืม อืม
หนูทำตั้งแต่ตอนนั้นเลยเพราะหนูจะเป็นคนที่ใจร้อน ก็คือ
เออไอตัวนี้แหละมันข้อเสียเธอไอใจร้อนนี่แหละสวยแล้วก็ใจร้อนนี่แหละเธอ
สมัครตั้งแต่คืนวันนั้น หนูก็กดไปนั่นเลยได้แม่ กด <laughs> ร้อนแต่ว่าได้ดีมาหนูก็เอาเลย
เดี๋ยวนี้เธอมีเดททั้งหนุ่มไทยแล้วก็หนุ่มฝรั่งว่างั้นซะ
ทีนี้ ใช่ค่ะ แล้วก็คือแบบที่ว่าคนไทยหนูตัดออกไปตั้งแต่ตอนปีที่แล้วแล้ว
อืม
เพราะว่ามันไม่ work แล้ว
อืม
เพราะว่า หนูโชคดีตรงที่ว่าหุ่นหนูไม่ได้กลับไปผอมเหมือนเดิม มันจะทำให้นึกถึงใจเขาใจเรา ว่าเราไม่ต้องพยายามเลย
อืม
ไม่ว่าจะอ้วน ถ้าเกิดคนมันจะชอบมันก็ชอบใช่ไหมแม่
อืม
เพราะว่าวันหนึ่งมาเราไม่สามารถจะไปเปลี่ยนตามเขาได้ตลอด จริงไหมคะ
โอ้ยนางเอ้ยขนาดเธอเนี่ยมันสวยเกินไปแล้ว
เพราะว่า <laughs> เพราะว่าคือแบบที่ว่าคล้ายๆกับว่า เดี๋ยวคนไทยชอบคนผอมโอ๊ยพอฉันผอมแล้ว คิดเหรอว่าคุณจะหยุดอยู่กับฉันคนเดียว ถูกไหมบอกว่าถ้าคนจะรักตัวเราเองเราต้องรักตัวเราเองหนูรู้แล้วแหละ ว่าคำว่ารักตัวเองมันหมายถึงยังไง หนูก็บอกว่าหนูพยายามเสมอมานะแม่
แม่คิดอย่างนี้ หน
ว่าถ้าฉันรักตัวเองฉันจะต้องหาเลือกสิ่งที่ดีให้กับตัวเองคำว่าที่ดีหมายถึงว่าคนที่รับฉันได้ทุกสิ่งและคนที่ฉันทำให้เขาได้ทุกสิ่งต่างคนต่างแบบที่จะเดินขึ้นมาครึ่งทาง
ู อืม อืม
ยอมรับกัน ด้วยยอมรับนิสัยกันฉันยอมรับผู้ชายได้ผู้ชายก็ต้องยอมรับฉันได้ไม่ว่าจะเป็นไทยหรือต่างชาติ
แม่คิดอย่างนี้แม่คิดว่าเป้าหมายของหนูเนี่ยมันอาจจะไม่คม
ใช่
หรือไม่ชัดเจน
ค่ะ
ถ้าหนูคิดว่าหนูจะเดทไทยหนูเดทไทยไปเลย ถ้าหนูคิดว่าจะเดทฝรั่งหนูเดทฝรั่งไปเลยทำไมเหรอ กรณีที่เธอเดทฝรั่งเนี่ย คนไทยเขาไม่อยากได้เธอเป็นเมียอันนี้เป็นนิสัยผู้ชายไทยเลย
อื ม ค่ะ
แล้วตอนนี้เธอนั้นก็มาเจาะแจ๊โชว์หมายถึงว่ามีรูปมีนั่นมีนี่มาโชว์อย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยเขาถือว่าเขาเสียเกียรติผู้ชายไทย
ค่ะ
เธอจะได้ผู้ชายที่เป็นนักเลงประมาณนี้ที่ทำให้
ก็ที่หนูโชว์ ค่ะ
การครองเรือนของเธอในอนาคตนี่เป็นปัญหานี่คือที่แม่พูดอยู่ตลอดเพราะว่าแม่ไม่ต้องการให้หนูมีปัญหาในอนาคตลูก
ค่ะเข้าใจค่ะแม่
ตัวนี้เออ
แชทมาหาหนูหลายคนคล้ายๆกับว่าดูถูกหนู
หนู
อีอ้วนนั่นอีอ้วนนี่เขาพูดอย่างนี้จริงๆเลยนะ
เอออย่าไป
หนูว่าอ้วนก็อ้วนแล้วเห็นจะยาก่นะ
แม คิดอย่างนี้ว่าเออบางทีเราโพธนาหรือเราพูดเรา open mouth เปิดปากพูดเยอะเกินไปทำให้คะแนนของเราในสังคมมันเสียหายลูก
อืม
ตัวนี้คือสิ่งหนึ่งที่แม่พูดกับเธอหลายรอบเนาะว่าเออถ้าเผื่อใคร contact กับแม่แล้วแม่ก็คือมีเกณฑ์ว่า เออมีมิตรภาพหรือว่ามีความรักมีความ
อืม
ประสงค์ดีอยากให้เธอประสบผลสำเร็จในสิ่งที่เธอตั้งหวังที่ให้คำปรึกษาคนนั้นคนนี้อย่างนั้น
ค่ะ
ส่วนว่า นิสัยเดิมๆของเราที่สมัยก่อนที่เรามีปัญหา คนแฟนคนไทยหรืออะไรก็ช่างอะไรอย่างเงี้ย แม่ก็พยายามปรับทั้งพูดดีพูดร้ายพูดยุพูดเพราะเป้าประสงค์ของแม่คืออยากให้เธอเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มีชีวิตที่มีความสุขในอนาคตนางนี่คือสิ่งสำคัญมากเออ
ค่ะเข้าใจค่ะแม่
เธอก็เห็นแม่แทงเธอตั้งหลายรอบ
หนูก็เก็บคำพูดแม่มาอยู่นะคำพูดแม่ที่แม่ดูวันนั้นที่แม่ว่าแต่ละคำที่แบบวันนั้นมันเป็นจริงนะแม่ เพราะว่าแม่สั่งสอนไงหนูไม่ได้คิดว่าแม่ด่านะ
อืม อืม อืม
สั่งสอนให้ความรู้ทั้งๆที่เราไม่เคยรู้จักกันแต่ว่าเอ๊ะคุณก็แบบที่ว่าเออคุณยังมาหวังดีกับฉันคุณก็ยังพูดแบบที่ว่าเออให้ฉัน แบบที่ว่าคุณอยากเห็นความสุขของฉันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ยังแบบวันนั้นอยู่นะแม่ไม่โกรธนะแม่
อืม เธอสวยแล้วเธอก็อายุยังน้อยเธอยังมีอนาคตนี่คือสิ่งสำคัญอืม
ค่ะแม่
อืมสิ่งสำคัญมาก ในอนาคตนี่แม่อยากให้เธอนี่ตั้งหวังไว้เลยนะว่าเธอจะเลือกชายฝรั่ง เพราะว่ามันจะทำให้เป้าหมายของเราชัดเจนมากขึ้น
ค่ะ ใช่ ค่ะ
ตอนนี้เราจะมาพูดเรื่องของ ใครคนหนึ่งที่เราพูดกัน
ค่ะ
เรามาวิเคราะห์ไอ้ผู้ชายที่สนใจเธอ ตอนต่อไปเรามาพูดเกี่ยวกับผู้ชายที่สนใจเธอ และเขาอาจจะเป็นผู้ชายแห่งความหวังก็ได้